พอดีตอนนี้ที่บริษัทมีการก่อสร้างอยู่นะครับก็เลยเสียงดังนิดนึงโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวสักครู่ผมโทรกลับนะครับ ครับ
นี่มันเรื่องอะไรกัน ทำไมแม่บ้านที่บริษัทเราถึงได้พากันลาออกไปขนาดนี้ หรือข่าวลือที่บอกว่าพนักงานตำแหน่งสูงในบริษัทเรากลั่นแกล้งแม่บ้านที่ไม่มีทางสู้ จนเขาทนไม่ไหวก็เลยลาออก มันคือเรื่องจริง
ผมว่ามันอาจจะเป็นการปล่อยข่าวลือปลอมเพื่อให้บริษัทเราเสื่อมเสียชื่อเสียงก็ได้นะครับ เร็วฟัง
ข่าวลือปลอม คุณปอ คุณคิดว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆเหรอ ได้ ถ้างั้นฉันจะพิสูจน์ด้วยตัวของฉันเอง ว่ามันคือข่าวลือปลอมหรือมันคือเรื่องจริง แล้วทีนี้คุณก็ไปเตรียมชุดแม่บ้านของบริษัทให้ฉันได้แล้ว เพราะเรื่องนี้จะมีแค่คุณกับฉันเท่านั้นที่รู้
ทำแบบนี้มันจะดีเหรอครับ
ถ้าฉันตัดสินใจอะไรไปแล้ว นั่นก็แปลว่าดีทั้งหมดนั่นแหละ ทีนี้คุณก็ไปเตรียมชุดให้ฉันได้แล้ว
ได้ครับ นี่ครับ ผมเตรียมมาให้แล้วครับ อ๋อ เพื่อความเนียนผมเตรียมนี่มาให้ด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ป้ายังไม่ลาออกอีกเหรอ แม่บ้านคนอื่นเขาทยอยออกแล้วนี่
ป้าไม่ลาออกแล้วจ้ะ
ป้านี่ก็หน้าด้านหน้าทนอยู่เหมือนกันนะ
ป้ายังลาออกไม่ได้หรอกจ้ะ เพราะว่าลูกชายป้าทรุดป่วยหนัก ป้าต้องเก็บเงินไปรักษาลูกอะจ้ะ
ฉันเข้าใจ ฉันเข้าใจ คนไม่มีการศึกษาอย่างป้าเนี่ย แก่มาก็ลำบากแบบนี้แหละเนาะ ทำความสะอาดต่อสิ
แม่หนูจ๊ะ แม่หนูหยิบแฟ้มออกจากตรงนั้นหน่อยได้ไหมจ๊ะ พอดีป้าจะทำความสะอาดตรงนั้นนะจ๊ะ
นี่ป้า ป้ากล้าสั่งฉันเหรอ มือเท้าป้าก็ครบนี่ ทำไมป้าหยิบแฟ้มไปเองไม่ได้อะ ทำไมต้องมาสั่งฉันด้วย
ไม่ใช่อย่างนั้นนะจ๊ะ ป้ากลัวว่ามือป้ามันสกปรกแล้วไปจับแฟ้มของหนู แล้วหนูจะรังเกียจป้านะจ๊ะ
ต่อล้อต่อเถียงดีจังเลยนะ อีแก่
ฮะแม่หนูทำอะไรเนี่ย นี่มันโต๊ะผู้จัดการนะ ถ้าผู้จัดการมาเห็นหนูต้องโดนว่ายกใหญ่แน่ๆเลย
ใครว่าฉันจะโดน ป้าตั้งหากล่ะที่จะโดน
คุณนั่นแหละที่จะต้องโดน ฉันรู้แล้วก็เห็นทุกอย่างหมดแล้ว แล้วฉันก็จะเป็นพยานให้ป้าคนนี้ด้วย
แกเป็นใครเนี่ย โอ้ หรือว่าเป็นแม่บ้านคนใหม่ ดูเก่งกล้าจังเลยเนาะ คิดเหรอ ว่าคนอื่นเขาจะเชื่อแม่บ้านน้ำหน้ากระจอกกระจอกอย่างพวกแก
เสียงดังอะไรกัน
ผู้จัดการคะ มาดูที่โต๊ะก่อนค่ะ
นี่มันอะไรกัน ใครเป็นคนทำ ทำไมโต๊ะฉันเปียกเละเทะแบบนี้
ยายแม่บ้านใหม่เป็นคนทำค่ะ ฉันแค่บอกเองว่าให้เช็ดโต๊ะให้มันสะอาดกว่านี้หน่อย แล้วนางก็ไม่พอใจ แล้วก็เอาน้ำมาราดโต๊ะผู้จัดการเละเทะไปหมดเลยค่ะ
นี่เธอพูดอะไรของเธออ่ะ ฉันไม่ได้เป็นคนทำ เธอตั้งหากอะที่เป็นคนทำ เพราะว่าอยากแกล้งป้าเขาไม่ใช่เหรอ
ดูสิคะผู้จัดการ นี่ขนาดอยู่ต่อหน้าผู้จัดการแท้ๆยังโกหกหน้าด้านๆเลยอ่ะ
นี่เธอ
พอได้แล้ว ฉันเชื่อตุ๊กตา เธอไม่ต้องมาหาเรื่องโกหกเพื่อให้ตัวเองพ้นความผิดเลยนะ แล้วอีกอย่าง เธอเองก็เป็นแค่แม่บ้าน มาพูดกับคนที่อยู่ตำแหน่งสูงกว่าว่าเธอเหรอ หลังจากนี้ไปเนี่ย เธอต้องเรียกกับคนที่ตำแหน่งสูงกว่าว่าคุณเข้าใจไหม
ผู้จัดการคะ อย่าดุแม่บ้านคนใหม่คนนี้เลยนะคะ ฉันขอรับผิดชอบเรื่องนี้เอง แต่ผู้จัดการอย่าไล่ฉัน แล้วก็น้องผู้หญิงคนนั้นออกเลยนะคะ
ก็ได้ งั้นคุณตุ๊กตา ช่วยคิดบทลงโทษให้ผมหน่อย
ฉันว่าต้องโดนลงโทษด้วยการโดนน้ำสาดหน้าค่ะ เหมาะสมที่สุดละ
ขอบใจมากเลยตุ๊กตา ฉันชอบไอเดียนี้ ป้า ไปเอาน้ำใส่ถังมาซะ
ค่ะ
ยายเด็กใหม่ เอาน้ำในถังจากมือป้ามาซะ แล้วก็เอาถังน้ำนี่สาดใส่หน้าป้าเขา
ฮะ นี่อะไรของคุณเนี่ย
ฉันบอกให้สาดก็สาดไง
ไม่ ฉันจะไม่สาดป้าเขา มันไม่ใช่ความผิดของป้าเขาสักหน่อยอะทำไมป้าเขาต้องมาโดนอะไรแบบนี้ด้วย ผู้หญิงคนนั้นต่างหาก ที่ต้องโดน
เจ้าแบบนี้ใช่ไหม ได้ งั้นฉันทำเอง คนที่ต้องโดนมันคือฉันงั้นเหรอ แกต่างหากล่ะที่ต้องโดน
ป้า ทำไมป้า
ป้าไม่เป็นไรหรอกจ้ะ
โอ๊ย ยีป้านี่สารแนมาบังทำไมคะ
แล้วเธอจะเสียใจทีหลังที่ทำแบบนี้ คุณผู้จัดการก็ด้วยอีกคน ป้าคะ ไปเปลี่ยนเสื้อกันเถอะค่ะ ไปค่ะ
โหย ยังแม่บ้านนี่ปากดีนะ เดี๋ยวฉันไล่มันออกเลยนี่
อย่านะคะคุณหนึ่ง ฉันว่า ให้มันอยู่ต่อ แล้วพวกเราก็แกล้งมันหนักๆไปเรื่อยๆ เอาให้มันทรมานจนทนไม่ไหว แบบนี้ฉันว่าดีกว่าเยอะค่ะ
ป้ามาอยู่ที่นี่นี่เอง หนูก็ตามหาซะทั่วบริษัทเลยค่ะ
หนูตามหาป้ามีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
หนู เอายามาให้ป้าค่ะ ป้าอย่าลืมทานยานะคะ เดี๋ยวจะไม่สบาย
ขอบใจหนูมากๆเลยนะ หนูเนี่ยเป็นคนดีจริงๆเลย
ค่ะ ว่าแต่ ทำไมป้าถึงมานั่งกินในห้องเก็บของล่ะคะ ทำไมถึงไม่ไปกินในห้องครัวของบริษัท หนูว่า กินในนี้มันน่าอึดอัดจะตาย
ป้าไปใช้ห้องครัวไม่ได้หรอกจ้ะ คุณตีเขาออกกฎมาว่าแม่บ้านไม่มีสิทธิ์ใช้ครัว แล้วหนูก็อย่าไปกินข้าวในครัวนะจ๊ะ เดี๋ยวจะโดนว่าเอา
ทำไมล่ะคะป้า ทำไมแม่บ้านอย่างพวกเราถึงจะไปใช้ห้องครัวของบริษัทไม่ได้ แล้วทำไมคุณตีถึงต้องออกกฎอะไรแบบนี้ล่ะคะ
อาจจะเป็นเพราะพวกเราต่ำต้อยกว่าพวกเขาละมั้ง เขาก็เลยไม่อยากให้พวกเราใช้นะจ๊ะ
แต่แบบนี้ไม่ถูกต้อง หนูว่าหนูต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะค่ะ
อย่าเลยจ้ะหนู แม่บ้านอย่างพวกเราอ่ะ จะไปทำอะไรพวกเขาได้ และอีกอย่างเรายิ่งมีปัญหาเยอะเท่าไหร่นะเราก็ยิ่งอยู่ยากมากขึ้น
ก็ได้ค่ะ เออว่าแต่ แล้วแม่บ้านคนอื่นไปไหนกันหมดเหรอคะ ทำไมเหลือแค่ป้าคนเดียวล่ะคะ
เออ บางคนก็โดนกดขี่จนทนไม่ไหวก็ลาออกไปอะจ้ะ ส่วนบางคนก็สู้เพื่อความถูกต้องก็ต้องโดนไล่ออก แต่ป้า ไม่กล้าทำอะไรแบบนั้นหรอกจ้ะ เพราะว่าป้าน่ะแก่แล้วจะไปหาสมัครงานที่ไหนมันก็ลำบาก แล้วลูกป้าก็ดันมาป่วยหนักแล้วก็ทรุดหนักลงไปอีก ป้าก็เลย
ป้าก็เลยต้องอดทนทำงานที่นี่ต่อ แล้วก็โดนพวกเขากดขี่ เพราะว่าป้าต้องการเงินจำนวนมากเพื่อไปรักษาลูกของป้าใช่ไหมคะ เธอทำอะไรของเธอเนี่ย ไม่เห็นเหรอว่าฉันกวาดอยู่อะ
ไหน ไม่เห็นจะสะอาดเลย
นี่ เธอจงใจจะแกล้งฉันใช่ไหม
แล้วถ้าใช่ แกจะทำอะไรได้
ผู้จัดการ ผู้จัดการไม่คิดจะทำอะไรบ้างเหรอคะ
ผู้จัดการเขาช่วยอะไรแกไม่ได้หรอกอย่า เพราะว่าฉันคือพนักงานดีเด่นคนโปรดของเขา
มันจะมากเกินไปแล้วนะ
ทำไม ทำไม แกจะทำไม
เออ เออผู้จัดการคะ
มีอะไร มาขัดจังหวะทำไม คนเขากำลังสนุกอยู่เลย
คือ ฉันขอคุยกับผู้จัดการเป็นการส่วนตัวได้ไหมคะ
ก็คุยตรงนี้สิ
คือว่า
พูดมาสิ
ฉันขอเบิกเงินล่วงหน้าเพื่อที่จะไปจ่ายค่าผ่าตัดด่วนลูกชายของดิฉันนะคะฉันต้องใช้เงินจำนวนมากถ้าหากวันนี้ฉันไม่ได้เอาเงินไปจ่ายลูกชายฉันต้องแย่แน่ๆเลยค่ะ
ไม่อนุมัติ ลูกชายป้าจะเป็นอะไร ทำไมผมต้องสนด้วยล่ะ
คุณหนึ่งคะคุณหนึ่งป้าขอร้องนะคะช่วยป้าหน่อยนะคะ
โอ้ย น่ารำคาญ ไปไป ไปได้แล้วกลับไปทำงาน
คุณ หยุดทำแบบนี้ได้แล้ว ฉันไม่เข้าใจเลยจริงๆว่าคนอย่างคุณมาอยู่ตำแหน่งผู้จัดการได้ยังไง นอกจากจะไม่มีความเมตตาที่จะช่วยเหลือคนอื่นแล้วอ่ะคุณยังทำตัวทำซามแบบนี้อีกเหรอ
นังนี่
เสียงดังอะไรกัน เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งคุณเลียวฟางก็จะเข้ามาที่บริษัทแล้ว ช่วยทำตัวกันให้ดีหน่อยได้ไหม
ก็ยายแม่บ้านคนใหม่น่ะสิคะคุณตีไม่ยอมกลับไปทำหน้าที่ของตัวเองแถมยังมายืนต่อล้อต่อเถียงกับผู้จัดการไม่หยุดอีก
ในเมื่อรับเข้ามาแล้วไม่ยอมทำงาน ก็ออกไปซะ ฉันไล่เธอออก
ไม่มีใครไล่ฉันออกไปได้ทั้งนั้นแหละค่ะ
ทำไมฉันจะไล่เธอออกไม่ได้ เธอคงไม่รู้สินะว่าฉันเป็นใคร และใหญ่แค่ไหนในบริษัทนี้
คุณก็บอกมาสิคะว่าคุณคือใคร
ฉันก็คือคุณปัญญา ผู้ช่วยกรรมการบริหารบริษัทนี้ยังไงล่ะ ถ้ารู้แล้วแล้วก็ ออกไป
ฉันไม่ไป
เธอคิดว่าเธอแน่มาจากไหนฮะ ถึงได้กล้ามาต่อปากต่อคำกับฉันแบบนี้
ก็เพราะว่าฉันคือ CEO คนใหม่ของบริษัทนี้ยังไงล่ะ
นี่เราจะบอกว่าตัวเองเป็น CEO งั้นเหรอ
ดูสิคะคุณหนึ่งคุณตีใหญ่แม่บ้านนี้เพอเจอเข้าขั้นหนักมากสงสัยต้องพาไปรับยาที่ช่องสองแล้วมั้งคะ
เธอนี่กล้าจริงๆเลยนะ ที่กล้าตำแหน่งใหญ่โตอย่างนั้นมาล้อเล่นแบบนี้ ถ้าคุณเลียวฟางเขารู้เรื่องนี้แล้วก็ เขาไม่เอาเธอไว้แน่
สงสัยเยนี่คิดว่าตัวเองคล้ายคุณเลียวฟางมั้งคะ เพราะว่ามีคำว่าฟางเหมือนกัน ก็เลยอยาก wannabe เป็นคุณเลียวฟาง
ใช่ ยายแม่บ้านขี้โกหก ทำงานมาแค่อาทิตย์เดียว ก็เผยท่าแท้ออกมาซะละ
ฉันไม่ได้โกหก ฉันคือคุณเลียวฟางจริงๆ
พอได้แล้วหนูฟางตอนนี้ลูกชายป้ากำลังแย่ อย่าเพิ่งทะเลาะกันเลยนะคะ ป้าขอคุยเรื่องเงินกับคุณตีแล้วก็คุณหนึ่งก่อนนะคะ
ป้าเอาเช็คนี้ไปขึ้นเงินนะคะ แล้วก็เอาไปจ่ายค่าผ่าตัดให้ลูก
ขอบใจมากนะหนูฟาง แล้วหนูฟางเอาเช็คนี่มาจากที่ไหนอะ
คุณหนึ่งคะ ดูนี่สิคะ
เฮ้ย เธอไปเอานี่มาจากไหน นี่มันหลักล้านเลยนะ
ฉันว่ามันต้องไปขโมยคุณเลียวฟางมาแน่เลยค่ะ ดูสิคะ มีลายเซ็นคุณเลียวฟางด้วย
ก็เพราะว่านั่นมันคือลายเซ็นของฉันไง
เพอเจอ ฉันไม่เชื่อแกหรอก นี่มันลายเซ็นคุณเลียวฟางที่เป็น CEO ไม่ใช่ฟางที่เป็นแม่บ้านแบบแก
ใช่ เธอบอกฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ว่าเธอไปขโมยมาจากไหน
ฉันไม่ได้ขโมยใครมาทั้งนั้น ฉันก็บอกไปแล้วไงว่ามันคือลายเซ็นของฉัน นั่นก็แปลว่าเช็คใบนั้นเป็นของฉัน เพราะงั้นก็เอาคืนมาได้แล้ว
เดี๋ยวเรื่องเช็คเนี่ย ฉันจะเอาไปตรวจสอบเอง ทีนี้ล่ะ หัวขโมยอย่างเธอ ได้เข้าไปนอนเล่นในคุกแน่
พวกคุณพลาดแล้วแหละที่ทำแบบนั้นอะ แล้วจะเสียใจทีหลัง
ตุ๊กตาหนึ่ง เอาแม่บ้านคนนี้ออกไปได้แล้ว
ครับ
ค่ะ
นี่
วันนี้มือ
ปล่อย
ออกมานี่เอ๊ะ
ปล่อยฉันนะ นี่จะทำอะไรกันจะปล่อย
มานี่
บอกให้ปล่อยไง
ทำอะไรกันครับ
คุณปอ
ปอ
อ๋อ คุณปอสวัสดีครับ มาคนเดียวเหรอครับแล้วคุณเลียวฟางไม่เข้าบริษัทเหรอครับ
นั่นสิครับ ผมมีเรื่องที่จะแจ้งให้คุณปอทราบกับคุณเลียวฟางด้วยครับ ตุ๊กตาบอกไปสิ
ค่ะ คุณปอคะ ยายแม่บ้านเนี่ยมันแอบอ้างว่าตัวเองเป็น CEO ค่ะ อ๋อ ยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะคะ มันบอกว่าตัวเองเป็นคุณเลียวฟางค่ะ คุณปอต้องแจ้งให้คุณเลียวฟางทราบเรื่องนี้นะคะ
ใช่ครับ สภาพแม่บ้านแบบนี้เนี่ยนะครับเป็น CEO บ้าบอเล่นไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง
ผมคงไม่ต้องแจ้งให้เขาทราบแล้วแหละครับ เพราะว่าคุณเลียวฟางเนี่ยได้อยู่ที่บริษัทนี้แล้วเราก็คงจะทราบเรื่องที่พวกคุณต้องการแจ้งให้เขาทั้งหมดแล้วนะครับ
ถ้างั้นก็ดีสิครับ ว่าแต่ คุณเลียวฟาง อยู่ไหนล่ะครับวันนี้ผมยังไม่เจอเขาเลยนะครับ
ก็อยู่ตรงหน้าพวกคุณนี่ไงครับ
ฮะ
ฮะ
นี่เรื่องจริงเหรอครับ
แล้วนี่คุณปอล้อผมเล่นใช่ไหมครับเนี่ย
เป็นไปได้ยังไงคะเนี่ย ทำไมคุณเลียวฟางถึงมาเป็นแม่บ้านแบบนี้ล่ะคะ
ก็เพราะว่าแม่บ้านของบริษัทเราลาออกกันไปแทบหมดไง ก็เหลือแต่คุณป้าคนเดียวที่ยังไม่ลาออก แล้วฉันก็ยังได้ยินข่าวลืออีกนะว่า คนมีอำนาจบาดใหญ่ในบริษัทนี้อ่ะ ชอบกดขี่ข่มเหงรังแกแม่บ้านที่ต่ำต้อยกว่าตัวเอง ฉันก็เลยปลอมตัวเพื่อเข้ามาสืบเรื่องนี้ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันรู้ มันก็คือความจริง
คือ
ว่า
ไม่ต้องแก้ตัวอะไรกันทั้งนั้น ฉันไล่พวกคุณออก ทีนี้ก็ออกไปจากบริษัทฉันได้แล้ว ก่อนที่ฉันจะเปลี่ยนใจ แล้วทำให้พวกคุณทั้ง3คนไม่มีที่ยืนในสังคม
หนูฟาง เออ คุณคือ CEO คนใหม่จริงๆเหรอคะ ตอนแรกป้านึกว่าหนูอะโกหกเพื่อไม่ให้พวกนั้นรังแกพวกเราซะอีก
หนูไม่โกหกคุณป้าหรอกค่ะ รวมถึงเรื่องค่าผ่าตัดของลูกป้าด้วยนะคะ ป้าเอาเงินเนี่ยไปขึ้นเงินสดนะคะ แล้วก็เอาไปจ่ายค่าผ่าตัดลูกเถอะค่ะ อ๋อ เดี๋ยวหนูตามไปที่โรงพยาบาลทีหลังนะคะ ขอเคลียร์เรื่องที่บริษัทก่อน
จ้ะ ขอบใจมากนะจ๊ะ
เอ๊ะ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ฉันไม่เป็นไรหรอก
โห ตัวร้อนจี่เลยผมว่าคุณเลียวฟางไปพักก่อนดีกว่า
อ๋อ ฉันบอกว่าไม่เป็นไรไง
ไปครับ
เออ ไม่ต้องอุ้มก็ได้มั้ง ทีมงาน ทะเล้นฟิล์ม ขอขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบ และขอขอบคุณนักแสดงรับเชิญด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดแจ้งเตือนกระดิ่งกุ้งกิ้งไว้ด้วยนะคะ